ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องหมูน้อยพาเพลินนะครับ ครับ มื้อนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ ลูกหมูนะครับ หรือหมูขุนนะครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับ เดี๋ยวพาย่างชมได้เลยครับผม จักสิบรรยายหยังเนาะครับ เดี๋ยวให้สิพาเบิ่งหมูเอานะครับ แหน่อย่าฟ้าวไอ อาหารที่กินตอนนี้นะครับ เป็นอาหารปั่นจากถังไซโลนะครับ ย้อนแสงจักหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝั่งหมูแม่ก็ได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกฝั่งหนึ่งครับคือฝั่งหมูตัว ตัวผู้นะครับ ตอนนี้หมูนะครับ ใกล้จะเข้าสองเดือนแล้วครับ ฝนตกซุมื้อครับพี่น้อง บ่มีมื้อใดว่าสิบ่ตกครับตั้งแต่ลงหมูมา มันก็เลยเลี้ยงยากจักหน่อยนะครับ เพราะหมูคันฝนตกเพิ่นบ่ค่อยกินอาหารนะครับ ส่วนมากเพิ่นสินอนครับ ฝนตกแล้วก็เข้าหน้าหนาวเนาะครับบัดนี้ นี่คือฝั่งที่ใส่ขี้แล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำก็เปิดให้เล่นอยู่นะครับ ประมาณท่วมเล็บหมูครับฝั่งนะครับ เปิดหลายปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเสียเราสิล้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝน หมูไอบ้างเนาะครับ เพราะว่าฝนมันตกโดนเนาะครับ หมูมันก็ปรับสภาพบ่ได้เนาะครับ คือจั่งคนนี่ล่ะครับ มันเจ็บป่วยบ้างเนาะครับ เป็นบางตัว เลี้ยงธรรมชาติครับ บ่ว่าไผดอกครับ คนแต่คนยังไข้เนาะครับ หมูคอกนี้เนาะครับ สวยงามครับคอกที่เจ็ด บอกเลขแล้วนะครับหมู คอกนี้ครับ หกหนึ่งนะครับเพิ่นบอกเลข นี่นะครับตอนนี้นะครับ คนงานนะครับกำลังทำการ กวาดคอกเนาะครับกวาดพื้นคอกนะครับกวาดฝุ่นเนาะครับจะเป็นไม่ว่าจะเป็น ขนหมูเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้ขนกำลังหล่นครับ กวาดแล้วก็จะมีเหล็กใส่ขี้นะครับอยู่พุ่นนะครับ วางอยู่ เหล็กใส่ขี้ เราจะถ่ายให้เบิ่งครับขั้นตอน ก็เฮ็ดบ่ยากดอกครับเพียงแต่ว่าหมูมันจั่งใดล่ะต้องดูแลเอาใจใส่จักหน่อยนะครับ เพิ่นก็มีแต่ใส่ขี้ผมก็ต้องย่างเบิ่งให้ความสำคัญกับหมู ลูกหมูนะครับ เพราะว่า คือเงินเรานะครับ เราลงทุนไปแล้วเราต้องใส่ใจจักหน่อย <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาครับ ปล่อยปละละเลยบ่ได้นะครับ เพราะว่าหนี้เรายังหลายนะครับเอาตามมีตามเกิดบ่ได้ ครับเบิดหนี้พู้นล่ะครับจั่งสิแม่น ลูกหมูประมาณเดือนยี่สิบมื้อนะครับก็สิประมาณนี้ล่ะครับผม อาทิตย์หน้าก็ได้เฮ็ดวัคซีนแล้วครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ น่าจะได้เพิ่มพัดลมอยู่ครับ เพราะว่าหมูเริ่มไอแล้วนะครับ เพิ่นเริ่มเตือนเราแล้วนะครับถ้ามีอาการไอนี่คือว่า แรงลมเริ่มบ่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องเพิ่มพัดลมเพราะว่า ตอนนี้เพิ่นกินอาหารหลายนะครับมื้อละตันสามครับหมูแปดร้อย พัดลมตอนนี้เดินสี่นะครับน่าจะได้เดินห้าแล้วครับ คันเดินห้าเต็มระบบก็ คันเดินเต็มระบบก็ใช้หัวรถไถนะครับเพื่อประหยัดต้นทุน ผมสังเกตอาการหมูเอานะครับผมเพิ่มพัดลม คันหมูไอจักหน่อยพอจักหน่อยล่ะ เริ่มไอรัวรัวผมสิเพิ่มขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเตือนเราแล้วนะครับ นี่ความคิดส่วนตัวเด้อ <laughs> ผู้ใดมี อั่น เกร็ดความรู้ดีดีก็แนะนำแหน่เด้อครับ เพราะว่าน้องน้องเริ่ม จะดื้อมากครับตอนนี้กัดกันสนายครับเพราะว่าเป็นหมูหำเนาะครับ ไข่หำไข่หำ โอกาสคอกพังสูงนะครับหมูหำ ดื้ออีหลีครับ จั่งเด็กน้อยผู้ชายล่ะครับ ประมาณนี้นะครับ กวดไล่น้ำออกนะครับ ก็สิเปิดน้ำใส่ครับบัดนี้ แมบ น้องก็สิย่างเด้ย่างหัวนะครับจักหน่อยก็แล้วแล้วครับ เข้าหกโมงครึ่งเจ็ดแปดโมงครึ่งก็ออกแล้วนะครับ นอนพักครับบัดนี้ นะครับ สิบสิบเอ็ดโมงครับแข่งเขาไหม ตอนนี้หมูก็ สูงประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนแล้วนะครับ โอ้โหพี่ใหญ่ โอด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 ยางมากแล้วนะครับ จำเสียงผมได้นะครับ โอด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 จามนี่ก็เริ่มแสดงอาการแล้วนะครับ น่าจะได้เพิ่มพัดลมแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนเข้าแล้วครับ ว่าหายใจบ่ไหวแล้ว เติมพัดลมด่วนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าช่วง สองอาทิตย์งานปกตินะครับบ่มีอาการยังมาแสดง อาทิตย์นี้เริ่มแล้วครับเพราะมันจะเข้าสองเดือนแล้วนะครับ เราจะแสดงอาการให้เห็นนะครับ ฝั่งนี้ยังทันได้ใส่ขี้เด้อครับไม่สกปรกจักหน่อย แล้วแสดงอาการก็มีหลายปัจจัยครับ หนึ่งละฟ้าฝนเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้านะครับตกตลอดเลยครับอาทิตย์นี้ครับ เบิดมือเบิดคืนครับ ครับกำลัง วัยกำลัง ดื้อกำลังซนนะครับเป็นวัยเด็ก ถ้าแม่นเด็กน้อยก็สองสามปีนะครับวัยดื้อวัยซน จักหน่อยครับแดดออกนี่โอ้ม่วนกุ๊บครับกัดกัน ก็ประมาณนี้นะครับหมู หมูน้อยนะครับ วัยกำลังขุนนะครับ นั่นละครับใกล้แล้วครับปีใหม่ก็เริ่มจับ ครับผมจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำด้วยครับเด้อผู้ใดสงสัยหยังสอบถามเข้ามาได้ครับหรือผู้ใดมีคำแนะนำดีๆนะครับ สามารถแนะนำผมมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สี่ สาม สาม เก้า หก นะครับหรือจะเป็น Facebook พิทักษ์พงศ์นะครับภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าผมกับปักหมุดไว้ข้างล่างอยู่นะครับ ขอบคุณครับ